มื้อนี้เฮามาเจอคุณแม่แสวงเนาะ
จ้ะ
คุณแม่แสวงแต่ก่อนเป็นไงครับ ไอหลายบ่ เห็นหมู่ว่า
ไอทุกคืน ยามคืนสิบ่ได้นอน ยามไอ
ครับผม แล้วไปวัดก็ว่าย่างบ่ฮอด
บ่
ยืนเท้าสะเอวมองจังซี่บ่ เออ
ก้มลง ก้มลงเสียฮอดวัด
เออ
ก้มลง
ครับ
แอวนี่ล่ะ ก้มลง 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 ย่างไป
หมู่เลยแนะนำมากินรากกระดอก แม่นบ่ เออ
แม่ทองนี่
แม่ทอง เออ เป็นผู้แนะนำเนาะ ให้กินรากกินดอก กินอย่างละเม็ด เม็ดเช้าแลงเนาะ เออ แล้วก็กินชาแบ่งกัน หนึ่งกล่องสามคน แล้วก็กาแฟดำหนึ่งกล่องสามคน แล้วเป็นจังไดบัดนี้
ไคแน่อยู่จ้ะ
เออ ก็แข็งแรงขึ้นเด้อนี่
กินข้าวแซ่บ
เออ กินข้าวแซ่บ
นอนดีพร้อม
เออ แล้วเห็นเพิ่นว่าย่างเทื่อเดียวถึงแล้วถึงวัดเลย
ย่างไปฮอดวัดซุมื้อ
สุดยอด
เช้าทางนี่ฮอด เช้าสามเทื่อจังฮอด
เออ
ฮอดวัด
เออ เดี๋ยวนี้รอบเดียวถึง โอ้ สุดยอดเนาะ
แต่กี้ย่อพาข้าวก็ย่อบ่ได้ ย่อไปแต่งพาข้าว
เดี๋ยวนี้ถือพาข้าวสำบายเลย
อันนี้ก็
สุดยอดครับ จ้ะ
ย่างไปเฮ็ดเวียกก็ไคแน่กว่าเก่า
เออ ครับ